ดิอลิส กามิน say hi วิเดียวดิอ่ะ เนี่ย you say hi วิเดียว ไอ หันกลับมาหันกลับมาหันกลับมา ผมเข้าใจพี่แจ๊ดละ <laughs> ไหนอ่านคอมเมนต์ดิ อ่ะใครพูดไปขออ่านคอมเมนต์ผมเข้าใจพี่แจ๊ดละ
อ่ะนี่ Frozen นะคะสำหรับผู้หญิงนะ แล้วมีของเด็กผู้ชาย
เราต้องร้องเพลงอ่ะแฟนมาคุ้ม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องร้องเดี๋ยว
เมียมาคุม
โซเดมาคอม
เมียมาคุมเมียมาคุมจะทำอะไรก็มาคอยยืนคุมและพูดกับใครก็มาคอยยืนคุมคุมตลอดวันมันน่ารำคาญใจอ่ะ
เออ
ไอ้ของผู้ชาย
<laughs>
มันเขินหน้าแดงอ่ะหมูกระแดงเฮ้ยแดงไหนแดงไหนหน้าก็แดง
ไม่คือผมบอกให้ ไม่ผมจะอธิบายไงดี มันไม่ใช่อารมณ์เขิน มันเป็นอารมณ์ที่แบบไอ้อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทำตัวซ่าที่ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว เออ
เขินนะเขินแล้วมันเกาเกาเกาทุกคนไม่เห็นมันเกาอย่างนี้
คันจิโร่คันจิโร่
เกาเกาเขิน
ใครขำ
อย่าเพิ่ง
ใครขำตกนรก